วันนี้ใครเอาทักษิณเข้าคุกได้ เอาเข้ามาปั้นจนมีวันนี้จนไปวันนี้แล้ว และสิ่งที่ต้องเอาเข้ามาทั้งหมดไม่พังทลายเหรอคนที่เกลียดกันมาตั้ง9 ปี อยู่ดีๆมาจูบปากกันจบจับจบจับยกคะแนนให้หมด มันเป็นธรรมชาติเหรอแล้วใครที่จะเอาทักษิณเข้าคุก ใครคือคนตั้งข้อหา
แล้วบางส่วนก็มองว่าคุณชวนกับคุณเสรีพิสุทธิ์นี่แหละ จะจับมือแล้วพาคุณทักษิณเข้าคุก
วันนี้ใครเอาทักษิณเข้าคุกได้ อันไหนอ่ะ
อืม
ศาลวะ ศาลไหน
น่าจะศาลอาญา
ศาลสถิตยุติธรรมเหรอเอาอะไรไปกล่าวหาเขา
112ค่ะ
คดี112ในคำพระราชทานโทษอภัยโทษของคุณทักษิณมีคำว่าได้ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เรื่องนั้นมีคำนี้อยู่
จงรักภักดี
มีอยู่ จะเอาคำพูดมาฆ่าเขาตอนนี้ แล้วสิ่งที่ต้องเอาเข้ามาทั้งหมดไม่พังทลายเหรอ เอาเข้ามาปั้นจนมีวันนี้จนไปวันนี้แล้ว แล้วก็ก้าวไกลไปอยู่ตรงนู้นแล้วอ่ะ
อืม
ถ้าทักษิณไปสักคนทุกอย่างมันก็ต้องไปเริ่มต้นกันใหม่บ้านเมืองกลับไปยุ่งยากใหม่ แล้วสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจนทักษิณมาอยู่ตรงนี้จนอุ๊งอิ๊งเป็นจนเศรษฐาเป็น จนทุกพรรคการเมืองที่เป็นเคยแตกแยกกันมารวมกลุ่มก้อนอยู่ใต้คุณทักษิณหมด ก็แตกหมดทลายหมด คุณคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นธรรมชาติเหรอ มันเป็นแมนเมคหรือเปล่า
อืม
มีการปรุงแต่งขึ้นมาไหม แน่นอนสุดไม่ใช่ธรรมชาติการที่พรรคการที่คุณ อยู่ดีคุณนายกตู่เจ้าสวทั้งหมดมาหนุนพรรค เพื่อไทยเพื่อให้เศรษฐาเป็น
เพื่อไทย
มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติคนที่เกลียดกันมาตั้ง9 ปีอยู่ดีๆมาจูบปากกันจบจับจบจับยกคะแนนให้หมดมันเป็นธรรมชาติ
อืม
และไม่มีการเมืองที่ไหนเป็นธรรมชาติอย่างที่เขาบอกว่า
ไม่มีความบังเอิญ
ไม่มีเหตุบังเอิญทางการเมืองเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการแมนเมคมันเป็นการเมือง
อืม
การเมืองไม่ใช่การสมมุติเมื่อการเมืองก็ต้องมีการถูกสร้างขึ้นมาในโลกนี้ทั้งใบ การปกครองเป็นการเมืองหมดแต่นี้เราผมถามว่า แล้วใครที่จะเอาทักษิณเข้าคุกใครคือคนตั้งข้อหา อะไรคือเหตุผล ถ้าอุ๋งอิงจะต้องไปเพราะใครไปเพราะทหารปฏิวัติเหรอคุณทักษิณบอกในเวที 100% ไม่มีการปฏิวัติ